สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะคะ กับเสียงอ่านธรรมะ ดิฉัน หญิงคิดบวก ขอนำเสนอเรื่องเล่าจากนักปฏิบัติธรรมอีกหนึ่งท่าน นั่นคือคุณเกษา นักบุญยาจก ซึ่งดิฉันเคยนำเสนอเรื่องเล่าของเธอมาบ้างแล้วใน อี พี ก่อนหน้านี้ แต่ขอย้ำอีกสักนิดนะคะ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเพียงปัจจตัง โปรดฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ณ โอกาสนี้ขอเชิญรับฟังเรื่อง การแผ่เมตตา เขียนโดยคุณเกษา นักบุญยาจก ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของเพื่อนรุ่นน้องที่ผู้เขียนสนิท ก็เคยถามถึงเรื่องปู่ที่เสียไปแล้วว่าได้ไปอยู่ที่ไหน ด้วยความอดอุตริของผู้เขียนจึงขออนุญาตท่านเข้าไปดูว่าเป็นอย่างไร ปู่ของเพื่อนรุ่นน้องนั้นเมื่อยามมีชีวิตได้ทำอาชีพขายเนื้อสัตว์ โดยต้องฆ่าชีวิตมากมาย แต่ด้วยเป็นคนที่มีจิตใจดีและชอบเข้าวัด จึงมีกองบุญในข้อกรรม หมายถึงเมื่อได้เสียไปแล้วก็ต้องไปชดใช้กรรมที่เคยทำ ด้วยการที่ตนเองเคยฆ่าสัตว์เป็นอาชีพ แต่ก็ยังได้รับผลของบุญที่ชอบเข้าวัด บางคนเคยสงสัยว่าเราต้องได้ไปชดใช้กรรมก่อนได้รับผลบุญไหม เดี๋ยวลองฟังบทความนี้แล้วไปคิดเล่นๆกันดูนะคะ ด้วยเหตุแห่งกรรมที่ได้กระทำไม่ว่าสิ่งไหนก็ตาม กรรมคือการกระทำไม่มีการได้รับการยกเว้นแต่อย่างใดทุกอย่างเป็นไปตามกฎนั้นๆ เมื่อปู่ได้กระทำการฆ่า ซึ่งทำให้ผู้โดนฆ่าได้รับความทุกข์และทรมาน ผลจากการกระทำนั้นจึงทำให้ปู่ต้องไปชดใช้สิ่งนั้นตามกฎ แต่ก็ใช่ว่าจะต้องได้รับผลนั้นตลอดระยะเวลาที่ยาวนาน แต่ก็ยังมีผลของบุญที่ทำไว้เพื่อคั่นเวลาแห่งความทุกข์ทรมานนั้นอยู่ เช่นว่าเมื่อปู่ต้องถูกทรมานกับผลที่ได้กระทำไว้ แต่ก็มีบุญที่เคยสร้างไว้มาคั่นความทรมานนั้นลง หรือหยุดพักก่อน จากนั้นถึงดำเนินการทรมานใหม่อีกครั้ง จนครบวาระ เช่น เมื่อปู่ต้องถูกทรมานกับผลที่กระทำไว้ แต่แล้วก็มีบุญที่เคยสร้างไว้มาคั่นความทรมานนั้นลง หรือหยุดพักก่อน จากนั้นดำเนินการทรมานใหม่อีกครั้งจนครบระยะเวลาของผลกรรม ฟังดูมันช่างสุดแสนจะทรมานและน่ากลัว พระท่านถึงได้สอนเสมอว่า บาปนั้นเหมือนมดคันไฟกัด ยิ่งเก่ามันยิ่งคัน แต่ผลของการเก่ากลับร้ายแรงกว่าที่คิด เป็นแผลน้ำเลือดน้ำหนองไหล สุดแสบและทรมาน ฉะนั้นการที่เรากระทำบาป มันจึงไม่ค่อยจะได้รู้ตัวกันเท่าไหร่ จะมารู้ตัวก็สายเกินห้ามทัน ปู่ต้องอยู่และทนทุกข์แบบนี้ในระยะเวลายาวนาน จนได้บุญจากหลานสาว ทุกครั้งที่ได้บุญ ปู่จะได้รับการพักจากการทรมาน มีกำลังเย็นชุ่มฉ่ำเสมอ แต่หากกำลังถูกไฟเผา ไฟนั้นก็จะร้อนแรงเท่าเดิม แต่บุญที่เหมือนกับแป้งเย็นเคลือบตัว ทำให้ความร้อนนั้นไม่ทรมานจนเกินไป และนั่นคือบุญของหลานสาวที่ทำส่งให้ปู่ทุกครั้ง ผู้เขียนถึงได้มาเข้าใจว่าทำไมพระท่านสอนหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนบทแผ่เมตตาต่างๆ จะต้องมีคำเจาะจงให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไป บุญไม่ว่าแบบใดก็ตาม เมื่อเราได้ส่งให้ดวงจิตนั้นๆ ย่อมมีคุณค่ามหาศาลแก่ผู้รับเสมอ การแผ่เมตตาบ่อยๆ ย่อมได้รับมหากุศลกลับคืนมาแน่นอน เหมือนเรื่องราวของปู่ รุ่นน้องเคยถามผู้เขียนบ่อยครั้งว่า ปู่ได้รับผลบุญไหม ผู้เขียนก็จะตอบเสมอว่า ได้รับ ถึงแม้บุญนั้นจะไม่ได้เต็มร้อยเหมือนตนเองทำเอง แต่ก็เหมือนเม็ดฝน ละอองฝนที่พอทำให้เย็นชุ่มฉ่ำอยู่บ้าง การแผ่เมตตานั้นสำคัญเสมอ อย่าคิดว่าเมื่อเราแผ่เมตตาแล้วบุญของเราจะหายไปหมด ไม่ใช่แบบนั้น การที่เรายิ่งให้ยิ่งได้กลับคืนมา การฝึกมีความเมตตา ฝึกมีจิตใจที่อ่อนโยน มีพลังบวกที่ดี ย่อมเป็นผลดีต่อตัวเราและผู้อื่น ขอให้ฟังตัวอย่างของปู่นะคะ ว่าสำคัญขนาดไหน แล้วลองมาแผ่เมตตาให้กับปู่ย่าตายายญาติพี่น้องดู เพียงกุศลจิตเล็กน้อย ก็อาจช่วยพวกเขาเหล่านั้นได้บ้าง ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ บทความต่อไปจะลองมาเล่าเรื่อง นักบุญในแดนนรกอนุโมทนา เกษา นักบุญยาจก ท่านผู้ฟังสามารถติดตามงานเขียนของคุณเกษาได้ที่เพจ Facebook เกษา นักบุญยาจกนะคะ หรือหากต้องการฟังเรื่องเล่าที่ดิฉันได้อ่านไปบ้างแล้ว ติดตามได้ในเพลย์ลิสต์ เสียงอ่านธรรมะ หญิงคิดบวกนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ